ครับกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ชาวโลกญาติธรรมสุขุสุขคนนะครับเด้อมื้อนี้อาจารย์สมหวัง ก็ได้มา ทำบุญโรงทานอยู่วัดถ้ำยาวนะครับ อ่าพ่อพี่น้อง ครับอาจารย์ก็ได้มาพักอยู่นี่ก็สิได้มาเบิ่งหม่อง ที่ได้ พัก เมื่อคืนนี้เด้อพ่อพี่น้อง ครับ เมื่อคืนนี้ อาจารย์ก็นอนอยู่นี่เด้อพ่อพี่น้องนี่คือหม่องนอน ของอาจารย์สมหวังปู่แปดศอกครับพ่อพี่น้อง ฝันดีนิมิตดีพ่อพี่น้อง ในความฝันในนิมิตโอ้ยสุดยอดเลยพ่อพี่น้อง นะครับ เพราะอาจารย์นอนอยู่นี่เด้อพ่อพี่น้อง พระเดชพระคุณเพิ่นก็นอนอยู่นี่คือกันนะครับอันนี้ก็ นะครับเป็น วัดถ้ำยาวนะครับเมื่อคืนก็ อ่าด้วยบุญด้วยกุศลเนาะพ่อพี่น้องอ่าลงท่านก็เต็มเป็นงานใหญ่เพิ่น งานประปาเพิ่นพ่อพี่น้อง นะครับอาจารย์ก็ได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล ครับนี่คือบรรยากาศครับพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็นอนอยู่นี่แหละ นั่งภาวนาพิงต้นไม้ เอาพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็สิได้คุยเรื่องนิมิตเรื่องความฝัน สิ่งมหัศจรรย์ให้พ่อพี่น้องได้ฟังกัน
เป็นศิษยานุศิษย์ที่ นำบาตรก็ให้นำบาตรมาที่ศาลา
ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับมื้อนี้อาจารย์สมหวังปู่แปดศอกได้
จะมีรายชื่อ พรรษาอาจจะคลาดเคลื่อนอาจจะผิดพลาดนะครับผมก็ต้องขอประทานอภัย
มาทำบุญ นะฮะ ลงทาน วัดถ้ำยาว
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
นะครับวัดถ้ำยาว
สอบถาม
ก็ได้นอนได้พักอยู่ตรงนี้เด้อพ่อพี่น้องนะครับ
เพราะว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่าน
ก็ในนิมิตกับฝันดีครับพ่อพี่น้อง
บางรูป
ฝันดี
ท่านก็สมบทพร้อมกันอย่างนี้
เอาเริ่มตั้งแต่ มือสิบห้าค่ำ
แต่ก็ไม่ใช่มีปัญหาเพราะเราเคารพในธรรมในพระวินัย
อ่าอาจารย์สมหวังปู่แปดศอกก็ได้ทำพิธีขอโชคลาภ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอบถามกัน
กับปู่แปดศอกเพิ่นเพิ่นก็เขียนให้มือนั่นก็คือ
การ นั่งการปฏิสันถาน ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่แล้ว
เก้าหนึ่งสี่ กับ
คณะศิษยานุศิษย์ก็
ศูนย์เก้าเพิ่นพี่น้อง
เก้าศูนย์
เก้าหนึ่งสี่กับศูนย์เก้านะครับ
อุปถากปฏิบัติ
อ่าหลังจากนั้นอาจารย์ก็
ดูแลเอาใจใส่พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ไปเฮ็ดบุญ
ในระดับหนึ่ง
หลายหม่องหลายบอนเฮ็ดโรงทานหลายที
วันนี้คณะสัตยาญาติโยมตลอดจนพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้น
บ่ว่าไปนอนอยู่
ได้เดินทางมาร่วมบุญ
อ่า อ่านอนอยู่ตรง
เรียกว่างาน
ศาลาพักญาติครับพ่อพี่น้องศาลาพักพักญาตินะครับอยู่
ฉลองสมณศักดิ์พัดยศ พระครู โสภณธรรมจิตที่ท่านพระอาจารย์สน
อ่า
ท่านได้
อำเภอกระนวน
เลื่อนจาก
บ้านนี้ก็หลวงตา
บ้านคลองชัยวัดคลองชัย
พระครูชั้นโทเป็นชั้นเอก
วัดกองชัยนะครับไปนอนอยู่หน้าเมม
พร้อมกับงานผ้าป่าสามัคคี
กับฝันดีครับพ่อพี่น้องมื้อนั้นกับฝันดี
ช่วยกันในการทนุบำรุงพระพุทธ
ทำบุญประจำปี
อ่า
ศาสนา
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดบุญประจำปีคือบุญพระเวทครับพ่อพี่น้องนะฮะบุญพระเวท
ทนุบำรุงวัดวาอารามต่างๆ กำหนด แรกๆนี่ก็
นะครับอาจารย์ก็เอาหวยตัวนี้แหละไปเสี่ยง
เป็นผ้าป่าผ้าป่าสามัคคี
หลังจากไปน้ำกันนี่
แล้วก็จะมี พระราชทานโปรดเกล้าออกมา
ทั้งหมดหกคน นะครับ ไปน้ำกันหกคนกะเทิงหลวงตาหลวงพ่อ
ก็เลยถือโอกาส จัด งานบุญฉลองพร้อมๆกันเลยเรียกว่าฉลองสมณศักดิ์พัดยศ
นะครับ ไปน้ำกันกลับมาฝนก็ตกหนักครับ ฝนตกหนักแต่
ของท่านพระอาจารย์พระครู
อยู่
ว่าสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นนี่
ที่บ้านทาลี
ก็ถือว่า
ก็คือ
โอกาสดีโอกาสเหมาะ
อ่า ผมเนี่ย
ในระดับหนึ่ง
กับหลวงตาหลวงตาเพิ่นก็ได้คุยกับหลวงปู่ อ่ามื้อนั้นก็ได้เอาพระไป
คือสมณศักดิ์พัดยศ
ถวาย อ่าสององค์
ของ พระเจ้าพระสงฆ์นั้น
ว่าสององค์เพิ่นอยากได้สามองค์ครับพี่น้อง
ก็จะเปรียบเสมือนกับทางราชการทางโลกก็คือตำแหน่ง
เพิ่นอยากได้สามองค์ อ่าพอให้
ปานให้
หรือว่ายศ
คุยกับ
นั่นแหละนะ
ผมเสียง
ยศก็คือบำเหน็จ
จากคุยคือเป็นเสียงผู้หญิง
ที่ผู้บังคับบัญชาตอบแทนในการทำความดีความชอบก็จะมีเป็นชั้นยศต่างๆไป
ออกมาเลยครับ เสียงผู้หญิงออกมาบอกว่าให้เอาไปสามองค์ครับ
นั่นทางด้าน
พี่น้อง
ราชการทางนอกนะ
อ่าให้เอาไปสาม
ในส่วน
สิ
องค์
ของ
ให้โชค
ก็สีได้ให้โชคลาภเฮา
พระเจ้าพระสงฆ์ พระสังฆาธิการต่างๆไม่ได้รับความวางใจ
อ่าอาจารย์ก็เลย เพราะอาจารย์ หลวงตาเอาโทรศัพท์มาให้อาจารย์อาจารย์คุยนี่เป็นเสียงผู้หญิง
ได้รับ ความวางใจไว้พระหฤทัยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วท่านก็พระราชทาน
เพราะหลังจากเอาให้พระผู้เพิ่นรอผ่าน
พระราชทาน
เป็นเสียงหลวงปู่คือกันครับพ่อพี่น้อง
สมณศักดิ์พัดยศ
นี่แหละครับมันมหัศจรรย์หลังจากนั้นมาเพิ่นก็ตามมาตลอดด้วย
ชั้นต่างๆไปตั้งแต่นี้แหละ ชั้นพระครูชั้นตรีชั้นโท
ปู่นาคานี่เพิ่นตามมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบครับ
ชั้นเอกชั้นพิเศษ หรือเทียบเท่า เจ้าคณะอำเภอต่างๆก็ว่าไป
วันที่
ขึ้นไปจนถึงพระราชาคณะชั้น
ยี่สิบ
ยี่สิบ
สามัญ
หก วันที่ยี่สิบหกได้มานอนอยู่สถานที่
ชั้นราชชั้นเทพ ชั้นพรหม
วัด
มีชั้นรองชั้นหมดนั่นแหละจนถึงสูงสุด
ป่าซาบ้านหนอง แปนครับบ้านหนองแปนนี่สิ่ง
สังฆปรินายก
ตำบล
มหัศจรรย์
บทมหาสังฆปรินายกชั้นสูงสุด
ตำบลบุงค่า อำเภอโนนสะอาด
วัด
ของประมุข
วัดป่าช้านะครับวัดป่าช้าบ้านหนองแปนตำบลหมู่แก้วอำเภอโนนสะอาดนี่แหละครับ
สงฆ์
ประมาณจากสี่ห้าทุ่มพ่อพี่น้องแม่ที่ได้มา
ขออนุโมทนา
ทำบุญ โลงท่านหรือรอพระน้ำกันปู
โรงทานต่างๆโรงทานต่างๆที่
ปู่นาคาเพิ่นเข้าไปเลยพ่อพี่น้องเข้าไปปุ๊บนี่
ได้เดินทางมา ร่วมบุญ ร่วมบุญในครั้งนี้
เต้นนี่สี่ขาดเลยครับ
เป็นประจำ วัดคำขามคำยาว
เพิ่นก็ห้องตะโกนบัก
เป็นบุญเป็น
ขึ้นมาตะโกนแห้งดังพ่อพี่น้องตะโกนเสียงดัง
ประจำ งานประจำปี
อาจารย์นั่ง
บุญปีใหม่บุญ
ภาวนาอยู่กับตกอกตกใจครับ
เดือนสามบุญพระป่าสามัคคี
ออกมาเบิ่งครับออกมาเบิ่งเพิ่นว่างูใหญ่
ก็จะมีงานที่ประจำหลักๆงานครบรอบวัน
งูใหญ่งูโตบักใหญ่งูใหญ่ใหญ่งูใหญ่พ่องูใหญ่
พระราชทานของหลวงปู่แนน
เขามาหาเพิ่น
ในช่วง
มาถามเพิ่นว่าเป็นไผน้อเขามาหานี่
พรรษาประมาณที่สิบ สามสิบ
เพิ่นก็เลยบอกว่า
สี่ทุกๆปีที่สามสิบสี่สิงหายนสิงหา
เป็น พญานาค
ก็จะมีเป็นประจำ
พญานาคหยังครับชื่อว่าจังใดน้ออาจารย์ก็ถาม
ญาติโยมเราก็ได้เดินทางมา
เพิ่นก็เลยบอกว่าชื่อนาคา
ร่วมบุญร่วมงานเป็นประจำ จำได้กันดีก็ขออนุโมทนา
นาคี มานำกันพ่อพี่น้อง นี่แหละ
โดยเฉพาะโรงทาน
สิ่งที่มันมหัศจรรย์
มีโรงทานหลายๆโรงทาน
บาดนี้เพิ่นสิให้อาจารย์มาสร้างวัด
มาตั้งแต่เมื่อวานก็มีเพิ่งเดินทางมาถึงวันนี้
ป่าช้าบ้านหนองแปนครับไฟกะบ่มี
บ่มีน้ำ
สถานที่
บ่มีน้ำมีไฟ
น้ำกะบ่มีเด้อพ่อพี่น้องไฟ
หาวัตถุทาน
เอาให้ได้บ่ให้ได้บ่
บ่มีน้ำบ่ บ่มี
ทาน
คันสิให้โชค
ก็เลย
ตรวจที่จะนำ
แล้วให้ได้บ่
ถามเพิ่นว่า
ถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถระเถระก็เตรียม
สิให้ได้บ่คันให้โชคนะครับ อ่าให้เพิ่นเขียนให้พ่อพี่น้องเอ้ยบาดนี้เพิ่นเขียนให้
หาภาชนะ สอบถาม ญาติโยมผู้ที่ประจำอยู่กับวัด
เพิ่นก็เขียนให้ สี่หนึ่ง
ภาชนะใหญ่ๆ
เก้า ข้างล่างเพิ่นเขียนให้
ใส่ภัตตาหารก็นำมาที่ศาลา
เก้าศูนย์ครับพ่อพี่น้อง นะครับ
วางไว้เป็น
เอาจังไดอาจารย์ก็สิให้เห็นเด้อครับเด้อ
สถานที่จัดเตรียมไว้
ตัวเลขที่อาจารย์ได้เขียนไว้
มีโรงทาน
เพิ่งในนิมิตในความฝัน
วัดถ้ำพระนอน
นะครับ แต่อาจารย์ก็
โรงทานวัดถ้ำพระนอน
เน้นก็คือ ข้างบนครับที่วงกลมๆ
มีโรงทาน วัดป่าบ้านใหม่
ครับอันนี้
เอาใส่เอาสัตว์นะ
ป่าบ้านใหม่อำเภอบ้านผือ
วัน
มีพระศรัทธาญาติโยม
จากหนึ่ง
พอวัดป่าบ้านใหม่มีพระเดช พระเดชพระคุณหลวงปู่ข้า
จาก ที่วงกลมๆไว้นะครับวันที่สิบห้าอาจารย์
มีญาติโยมทำโรงทาน วัดป่าโคกใหญ่
ขอโชคลาภกับปู่แปดศอกปู่เงินย่าทองปู่ขุนอินประบุญเพิ่นเขียนให้
ท่านพระอาจารย์พงษ์วิญโย มีคณะแม่ชีและศรัทธาญาติโยม
อาจารย์ก็คือ
มาทำ ประจำทุกทุกงาน
เก้าหนึ่งสี่
เรียกว่าล้ำให้แน่ว่าสิ
เอ่อ เก้าหนึ่งสี่ครับ
เขียนให้เร็วๆเร็วเบื้องหน้าเร็วเขียนให้เราเด้
คุณแม่มาริวัน
เก้าหนึ่งสี่เนาะครับอ่าแล้วก็เก้าศูนย์
โคทัศน์คุณแม่มาริวันโคทัศน์ โรงทานคุณแม่มาริวันโคทัศน์
บาทดี ต่อมานี่ก็
โรงทานแม่ชีสุริน
อ่ามือนั่นเพิ่นก็เขียนให้
สวนแสนคำ
สี่หนึ่งเก้าแล้วก็เก้าหนึ่งศูนย์ครับพี่น้อง
แม่ชีสุริน บ้านฝาง
ไอ้ที่เลขที่
แล้วก็มีโรงทาน
อาจารย์จุดธูปนี่ก็ได้แปดสองศูนย์
คุณพ่อศรี พร้อมครอบครัว
ไปรอพระ
โรงทานคุณแม่พร
อยู่
พ่อคำเพียง
ทาพระ จังหวัดขอนแก่นก็คือเจ็ด
โรงทานคุณแม่น้อย
สามสองครับพี่น้อง
บ้านท่าลี่
เจ็ดสามสอง
เป็นบ้านท่าลี่ทางกุมภาวาปี
ไอ้ที่สี่ศูนย์นี่ก็คือเป็นเลขฝันเลียงรถเด้อพี่น้อง
หรือว่า เป็นอยู่แถวนี้นะ
นะครับแต่ว่าเลียงเน้นก็คือวงกลมๆพ่อพี่น้องอาจารย์เน้นไว้กลมๆมันนั่นก็เป็นตัวร่อง
แต่หลวงพ่อคุ้นเคยเขาก็บ้านท่าลี่แต่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็น บ้านท่าลี่อำเภอกุมภาวาปี
อันนี้ก็เป็นแนวทางให้กับพ่อพี่น้อง
บ้านท่าลี่
เอฟ ซี ชาวโลกสุขุสุคนนะครับเด้อ
มีโรงทานก๋วยเตี๋ยว
แนวทาง ของอาจารย์สมหวังปู่แปดศอก
คุณแม่สมัย
ถ้าเพิ่นให้เฮาเฮาก็สิได้เฮ็ดได้สร้างให้เพิ่น
คุณแม่พร ร้านมูลประดิษฐ์
บ่ว่าวัดที่อาจารย์ไปอยู่นี่ไฟก็บ่มี
ร้านมูลประดิษฐ์ก็คงจะเป็นในตลาดอำเภอน้ำพอง
น้ำก็บ่มี
เปียวก็ถูกอัด
พองอำเภอน้ำพองเก่าบอก
มือนั่น
บอกให้ไปกวด
กะ
ถนนใหญ่ข้างถนนใหญ่
เปียวออก
มือนั่นก็คือ
คุณแม่
ล่มนี่
เรา
พัดบักแห้ง
ร้านมูลประดิษฐ์
ศาลาเพิ่น
ม
สังกะสีก็อีอกเบ
ทำก๋วยิเตี๋ย
ดครับมือนั้น
เพิ่นว่าเบิก
วคุณแม่
พายุเข้านะครับ
ทางมาให้ตลอดเบิกทางมาให้ตลอดมาอยู่ดีว่าซั่น
บาดนี้สิ่งมหัศจรรย์ตรงนี้นะเพิ่นบอกให้ไปเปิด
โรงทาน
ปรากฏการณ์
อะไรต้มเส้นโรงทานต้มเส้นของคุณ
แปว ก็ได้ไปเปิดแปวเด้อครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับ
ของคุณเดือนเพ็ญ
เพราะว่าหลวงตาเพิ่นก็อยู่ในเหตุการณ์
คุณเดือนเพ็ญพนมสิงแก้ว
นะครับอ่าพระสององค์
โรงทานคุณ แม่พล
ครับว่าทั้งหมดหกคนอยู่ในเหตุการณ์ครับพ่อพี่น้อง
พ่อเวียง
เป็นเรื่องจริงเลย
ครับ อืม
บ่มีเรื่องเท็จ
ครับผมครับ อันนี้เป็นเรื่อง
แล้วก็มีโรงทานทางบริษัท
จริง สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น
ที เอ็มซีอินเตอร์
คันออกตัวนี้เฮาก็สิได้ซอยเฮ็ดซอยสร้างเนาะพ่อพี่น้อง
บ่บ่รู้จักว่าผู้หญิงที่ไหนบ่
ครับ
มีโรงทาน
มีตัวมีตนโทรศัพท์ได้
เป็นแนวทาง จากอาจารย์สมหวังปู่แปดศอกก็ลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อพ่อพี่น้อง
เบิกทางมาตลอดเบิกทางมาตลอด
นะครับ อ่า ครับ
เกิดพายุเด้
นี่แหละครับ อ่าเกิด
ต้นไม้ทับทางเนาะ
พายุใหญ่เกิดขึ้น
เป็นมาแต่น้ำหนาวพุ่น
ครับแล้วก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ครับนะครับ
อึ่งห้อง
อ่ามื้อนี้อาจารย์ก็ขอออกคลิป บอกพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ชาวโลกสุขุสุคนให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อครับพ่อพี่น้อง นะครับอาจารย์ก็เคยให้ นะครับอ่า ตั้งแต่ให้มามาอยู่วัดป่าปัญญาธรรมนะครับพ่อพี่น้อง งวดแรกอาจารย์ก็ได้ให้อยู่ อ่าเพิ่นก็เขียนให้แปดเจ็ดเก้ามันก็ออกเก้าเจ็ดเก้า งวดที่สองมากะ ศูนย์เก้าครับพี่น้องงวดที่สามมากะสี่สาม งวดที่สี่มาอีกพ่อพี่น้อง เพิ่นก็มาให้เจ็ดเก้าอีกงวดที่ห้าพ่อพี่น้องเพิ่นก็ให้เจ็ดแปดนะครับ กัดถือมาเหมือดเด้อพ่อพี่น้อง งวดนี้นะครับอาจารย์ได้มาอยู่ภูมิ วัดป่าช้า
บ้านหนองแพ
บ้านหนองแปดเป็นงวดแรกครับพ่อพี่น้องงวดแรกนี่เป็นงวดที่หนึ่ง
งวดปฐมฤกษ์
ถ้าเพิ่นเฮ็ดได้สร้าง ก็ถือว่าเฮาต้องโชคดี ครับเฮาต้องได้เฮ็ดได้สร้างให้เพิ่นเด้อพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ที่ร่วมบุญร่วมกุศลกับอาจารย์สมหวังปู่แปดศอกมาตลอดนะครับ ผู้ที่เพิ่นโอนปัจจัยมาให้ซื้อสายไฟอาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับเพิ่นอยู่ คุณล่ะครับเขตปทุมธานี ก็ขอให้เป็นอานิสงส์ผลบุญ
แล้วก็มี
นะครับ
โรงทาน
อาจารย์ กล้าพูดเลยว่า
วางไว้
ข้าวเม็ดเดียวก็มีพระคุณเฮ็ดจังใดเฮาเสียบุญให้อาจารย์สมหวังปู่แปดศอกก็คือขอเป็นสะพานบุญ
โรงทานพุทธสถาน ประทีปธรรมสมุนไพร อันนี้ท่านมา หลวงปู่มี
ให้กับพ่อพี่น้อง
ถ้าจำไม่ผิด
เอฟซีชาวโลกสุขุสุคนญาติธรรมสุขุสุคน
ท่านมาแต่เมื่อคืน หลวงปู่หมี หลวงปู่หมีหลวงปู่หมี
เอาพ่อพี่น้องลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อ
ชื่อหลวงปู่หมีน่ากลัวคิดว่าตัวจะใหญ่เนี่ยคนตัวเล็กๆใจดีพูดยิ้มแย้มแจ่มใสดี
นี่คือ แนวทางครับแนวทาง นะครับถ้าเป็นบุญกุศลเฮาเฮาคงสิโชคดีแต่ว่าเราเทพเทวดาปู่นาคา
นาคี
อ่าปู่นาคีเพิ่นมาให้โชคเฮา
บ่นั่งนาคีนะ
แล้ว
มียา
คา
ก็ปู่แปดศอกปู่ขุนอินปู่เงินยาทอง
สมุนไพร มียาต้มมียาสมุนไพรหลายอย่าง
นะฮะ เราเทพทุกๆพระองค์เพิ่นกะ พร้อม ที่สิสร้างพร้อมที่สิ ให้ชาวโลกสุขุสุคนให้ เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุคนโชคดีร่ำรวยนะครับเด้
มีโรงทาน
อ
วัดป่าบารมีธรรม บ้านหินตาด โรงทานวัดป่าอรุณรังสี
ครับพ่อพี่น้องนะครับ
วัดป่าอรุณรังสีของพระเดชพระคุณหลวงปู่มาลัยปัญญาวุฒโธ
อาจารย์ที่ขอย้ำอีกเทื่อหนึ่งครับพ่อพี่น้องนี่เด้อครับเด้อครับ
วัดป่าอรุณรังสีบ้าน
งวดวันที่หนึ่งเมษายนครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนก็คือ
บ้านกุดโพตำบลนาด่านอำเภอสุวรรณคูหา
อ่า
หลวงปู่มาลัยปัญญาวุฒโธ
<coughs> ปู่แปดศอกนะครับ
แล้วก็มีโรงทาน
อาจารย์ก็ได้ทำวิธี
ปู่นาคานาคี
อ่าอาจารย์ได้ทำวิธีวัน
บ้าน บ้านเอราวัณ
มือสิบห้าคำเพิ่นก็เขียนให้เก้าหนึ่งสี่เก้าศูนย์
โรงทานบ้านเอราวัณ เอราวัณเนี่ยคงจะเป็นบ้านเอราวัณตำบลหนองใหญ่
ครับ อ่าแปดสองศูนย์เนี่ยอาจารย์จุดธูปครับอันนี้ความฝันของอาจารย์ก็คือ
อำเภอ หนองกรุงศรี
อ่าในความฝันในนิมิตก็คือเจ็ด
โอ้นี่มี
หก กับสี่ศูนย์นะครับพ่อพี่น้อง
วัดป่าต้นไผ่ของอาจารย์ป้อม
อันนี้ก็คือจุดธูปรอพระใหญ่ที่ขอนแก่น
โรงทานท่านมาเมื่อวานนี้ ขออนุโมทงานศรัทธาญาติโยม
เอ่ามือนั่นก็ได้อยู่ที่
โดยเฉพาะโรงทานต่างๆโรงทาน
เจ็ด สามสองครับพ่อพี่น้อง
วัดป่าบ้านสมปล่อย
อันนี้เลข ปู่นาคา
บ้านสมปล่อยก็ในอำเภอสุวรรณคูหา
ปู่นาคาปู่นาคีครับ
เขตติดต่อกับ
เพิ่นก็ได้เขียนให้ สี่หนึ่งเก้า
อำเภอบ้านผือ
เก้าศูนย์ครับพ่อพี่น้องเอาจังใดก็ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อ
บ้านนาด่านบ้านสมปล่อย ทางโค้งออกจาก นาด่าน
นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนหลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้าน
แล้วก็มีโรงทานตระกูลโสภา
งวดวันที่หนึ่งเมษาก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพ่อพี่น้อง
แม่ตระกูลโสภา
ถือว่าเป็น
เอฟซีชาวโลก
จากอำเภอ
ปรากฏการณ์เลย
สุขุสุขคน
กุมภวาปี
ปรากฏการณ์เลยเด้อ
คลิปนี้อาจารย์สมหวังก็ฝากเพื่องแค่นี้นะครับเด้อ
มีโรงทานจาก
จังใดก็ขอให้โชคดี
สมหวังอะไร
ร่ำรวย สาธุสาธุ
สมหวังพารวย
โชค ดีรวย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 
ปู่